โอเคนะฮะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะฮะ วันนี้ผมคุณZULUBALUก็จะมาเล่นเกม Fortnite นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำ quest ของ Iron Man นะหุ่นเหล็กจอมพลัง ซึ่ง quest เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะ ซึ่งภารกิจแรกเนี่ย มันจะให้เราขับรถแล้วก็เร่งความเร็วให้ถึง แปดสิบแปด นะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ซึ่งรถคันหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือรถสปอร์ต แต่ตอนนี้ผมน่าจะยังไม่เจอรถสปอร์ตเลยเจอแต่รถบรรทุกนั่นเองนะ ผมขออนุญาตหารถสปอร์ตก่อนนะ โอเคนะผมเจอรถแล้ว ไม่รู้ว่าคันนี้ได้หรือเปล่า ผมจะลองเร่งความเร็วดูนะ โอเคคันนี้ไม่ได้นะมันต้องเป็นรถสปอร์ตเท่านั้นเพราะรถคันนี้มันแบบ เรื่องอะไรมันช้าเกินไปอ่ะ ผมต้องลองใช้รถเอ่อของโทนี่สตาร์คด้วย ซึ่งมันอยู่ในนี้นั่นเองนะ ขอให้มีเถอะ โอเคนะมีนะฮะ โอเค
In a track.
quest แรกจะให้เราอ่ะ ขับรถโทนี่สตาร์ค
Baby, don't you wanna dance with me?
ไม่สิขับรถแล้วเร่งความเร็วให้ถึง
No, I could dance like Michael Jackson.
แปดสิบแปด คันนี้โคตรเร็ว เลยนะ
I could get you satisfaction.
แล้วก็กดเอ่อตัว shift นะเพื่อเร่งความเร็ว
And you know we out here every day with it. I'ma show you how to get it.
ไม่ได้ว่ะ
It go right foot up, left foot slide, left foot up,
ปั๊บนะ ฮะ
right foot slide. Basically, I'm saying either way, we bout to slide.
โอเค ผมจะเร่งความเร็วจากตรงนี้นะ ไปเลย ทีนี้ เปิดไอพ่น ไม่ถึง แปดสิบแปด อ่ะ ต้องค่อยขับไปเรื่อยๆนะ
Turn my headphone down a little bit. Yeah.
โอเคถึงแล้วนะฮะ โอเค
Yeah.
เท่านี้ quest แรกเราก็ผ่านที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ มันให้เราเร่งความเร็วแค่นี้ แค่ถึง แปดสิบแปด นะ เนี่ยเห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราไปดู quest ที่สองกันเลยนะ โอเคนะ ซึ่ง quest ที่สองเนี่ยง่ายๆเลย ให้มันจะให้เราอัปเกรดปืนนะฮะ ซึ่งการอัปเกรดปืนเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่เราแบบ ไม่ใช่ดิ คนส่วนใหญ่ทำกันบ่อยๆนะ คือการอัปเกรดปืนนั่นเอง ซึ่งมันจะให้เราอัปเกรดปืนตรงไหนก็ได้นะ แต่ขอแค่ให้เราได้อัปเกรดอะ ซึ่งผมจะมาอัปเกรดที่ตรงนี้เลย โอเค ผมจะมาอัปเกรดที่ฐานของโทนี่สตาร์กนะ เออลืม sniper เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยใช้ใช้แล้วนะฮะเพราะว่าแบบ เมื่อก่อนนะผมชอบใช้นะ sniper แบบแบบสู้แบบเป็นระยะห่างอะแต่เดี๋ยวนี้คือ ระยะประชิดสนุกกว่านะฮะ เพราะว่าถ้าไอไอคนที่สู้ระยะประชิดเขาตายอ่ะ คนที่จะตายต่อคนต่อไปก็คือตัวเรานะที่อยู่ที่ยิงระยะไกลอ่ะ เพราะว่าดังนั้น ผมแนะนำเลยให้สู้ระยะประชิดดีกว่า ปืน sniper เอาไว้แบบเขาเรียกว่าอะไรถ้าแต้มนำไปเยอะแล้วอ่ะเราก็จะสามารถแบบใช้ได้นะเพราะว่าจะได้แบบแต้มไม่ถดถอยไง แต้มมันจะได้ไม่ถดถอยนะฮะ โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะอัปเกรดเป็นปืน ปืนนี้แล้วกัน ผมเริ่มชินกับปืนนี้แล้วถึงมันจะยิงยากนิดๆหน่อยๆก็เถอะ ผมเริ่มชินแล้วนะฮะ เอ่อที่อัปเกรดปืนอยู่นี้ quest ที่สองวันให้อัปเกรดปืนนะ โอเคนะฮะเท่านี้ quest ที่สองของเราก็ผ่านมาที่เรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเราไป quest สุดท้ายกันเลยนะ หรืออาจจะไม่สุดท้ายก็ไม่รู้นะฮะผมไม่รู้ว่ามีกี่อันโอเคเดี๋ยวเราไป quest ที่สามกันเลย โอเคนะฮะซึ่งภารกิจที่สามเนี่ยมันจะให้เราไปเปิด emote ที่เอ่อ เวิร์กช็อปของโทนี่สตาร์คหรือว่าฐานทัพของโทนี่สตาร์คนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะผมจะรีบไปเลยรีบมานะเพราะว่ามันอยู่ในอาณาเขตของศัตรูนั่นเองผมก็เลยต้องแบบ ระมัดระวังตัวนิดๆหน่อยๆนี่นะฮะผมก็ได้มาแล้ว ซึ่งพอเราเลเวลถึงหนึ่งร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีแบบ skin เงิน skin ชุดเกราะเงินน่ะนั่นแหละให้ปลดล็อกนะ ซึ่งการที่เราจะปลดล็อกได้เราก็ต้องเลเวล ตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะหลังจาก จบตอนนี้แล้ว ไม่มีใครเห็นนะ โอเค ผมหาปืนป้องกันตัวดีกว่า ทีนี้ลงมาเลย ทีนี้ก็เพียงแค่เราต้องมาตรงนี้ เราเปิดเลยเลย มันจะมีแค่อย่างนี้นะฮะ โอเคนะที่นี้ quest แล้วก็ผ่านมาที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมีคนมานะ มีคนมานะฮะ ผมมีลูกซองแล้วผมไม่กลัว อ๋ออยู่นี่ อ๋อใต้นี้นะฮะ เอ้ยหรือไม่ใช่ เอ้ยอยู่ไหนอะ รู้แล้วนะฮะ ตายไปที่ เห็นไหมฮะผมยึดที่ได้แล้ว ผมยึดที่นี่ได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ผมหาปืนกลก่อน ปืนเนี้ยผมไม่ผมไม่ถนัด โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก เออผมก็มีปืนกลเลยนี่หว่า นี่ทิ้งไป เอ่อโอเคได้อยู่ ผมยึดที่เอ่อไม่ใช่ที่ดิยึดถิ่นของศัตรูได้แล้ว ตอนนี้ขอผมเออฮิวก่อนจ้ะ ผมทิ้งเฉยเลย นี่ผมจะ <laughs> สรุปคือผมได้รถของโทนี่สตาร์ทั้งสามคันเลยนะ ที่นี่ไม่มีใครมาเลยเหรอ เออของดีอยู่ ผมไม่ชอบปืนนี้นะผมจะเอาเป็น เนี่ยปืนนี้ผมไม่ชอบนะมันยิงทีละสามนัดอะ ผมชอบยิงรัวๆมากกว่า เก็บไว้ก่อนนะกระสุนเนี่ย โอเคไปอัปเกรดปืนดีกว่า ผมจะเอาแค่ปืนม่วงนะ แต่การที่จะได้มานั้นผมต้องมีไม้อย่างละ ร้อยห้าสิบเอ้ยอย่างอย่างละสามร้อยไม้อย่างไม่ใช่ไม้เดียววัสดุอะไรเงี้ยฮะ วัสดุทั้งหมดอย่างละสามร้อย ตอนตอนนี้อิฐมีครบแล้ว เอออิฐมีครบแล้วดีกว่า อีกนิดเดียวเฮ้ยกล่องพิเศษ อ่าผมไม่ต้องอัพแล้ว ผมอัพแค่ปืนนี้พอ โอเคผมไม่ต้องเสียเวลาเปลืองแล้ว เพราะผมเจอกล่องวิเศษ เขาเรียกว่าอะไรกล่องระดับแรกนั่นแหละ เรียบร้อย เดี๋ยวสลับก่อน เอ่อดูจากของแล้วเหล็กน่าจะเก็บไม่ทันเอ้ยเก็บหน่อยก็ได้ เอ่อ น่าจะไม่ทันนะ อ่ะ เพิ่มชีวิต เพิ่มชีวิตอีกสักหน่อยนะ เออ ขอไม้ ของไม้ ขอไม้ โอเค ตรงนี้ตรงกลาง โอเค ไม่ทันแล้วฮะ ไม่ทันแล้ว ไม่น่ายื้อชีวิตเลย โอ้จะจะ โอ้โห เก็บไม่ทันนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมเจอคน โอ้โห สองคนผมไม่ยุ่ง อ้าว โอ้โห ได้ อย่างนี้ก็ได้เหรอ มีคนพยายามจะยิงผมนะ แต่อย่าฝัน เข้ามาแล้ว แตกไปสิ รู้จักไหมไอรอนแมนผู้ไร้เทียมทานอ่ะ คุณเหล็กจอมพลังรู้จักไหม รู้จักไหมคุณเหล็กจอมพลังอ่ะ เขาใช้ปืนพกที่ใช้กระสุนของปืนกลน่ะ ไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่นะ เพราะปืนนั้นใช้ยากมาก ไอ้ฝั่งนู้นน่าจะน่าจะตายก่อน เขาเล็งผมแน่ อ้าว ตายซะแล้ว จุด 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 แตก ปืนนี้มันยิงได้ตลอดนะ เฮ้ย เดี๋ยว โอเค ใครเอา skin Ghost Rider มาผมจะไม่ยอมนะ เพราะทีผมเอา skin Ghost Rider มา มีแต่คนเล่นผมเลยอะดังนั้นผมขอฆ่า Ghost Rider มั่งแล้วกันนะ ผมจะไม่ใช้ปืนนั้นนะ ยิงยากไปหน่อย จุด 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 จุดจุดจุดโอ้แตก ยิงยากนะเนี่ย ยิงยากแต่ผมต้องใช้ให้ชินนะมะนะฮะเพราะว่าแบบ ผมเป็นคนที่ชอบปืนกลมาก โอ้โหมากันตึมเลย มากันตึมอย่างนี้เหมือนมาแห่นางแมว เยอะเกิน ไอคนนี้ ไอคนนี้ไอคนนี้ไอคนนี้ แตก เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ ผมต้องยึดถิ่นมันให้ได้อะ อย่างน้อยก็ฆ่าได้นะฮะ แต่ว่าโหผมลืมเอาเกาะเลย น่าหยิบเกาะก่อน พอลงโดดไปปุ๊บฆ่าได้คนหนึ่งเสร็จปุ๊บก็ตายทันที โอ้แตก ไม่แปลกนะเพราะว่าผมไม่มีเลือดแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาระเบิดป้อมปราการเนี่ย อันไอไอหมายเลขห้าของผมเนี่ยเอาไป ปาใส่ตรงนั้น ป้อมปราการฝั่งของศัตรูจะแตกหมด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ไง โอ้ยโอ้ย ผมจะรอหลอยศัตรูนะ เฮ้ยเฮ้ย จุด จุด จู้ โอ้ จู้ จู้ นี่ไงไม่โดน โอ้แตกโอ้โหอย่างมันเลยนะฮะ เฮ้ยตอนนี้ผมโคตรมันเลย ตอนนี้คนลุ้นเลยนะว่าจะตารอดหรือไม่รอดเนี่ย โอ้แตก มันใช้พื้นที่ damage แรงกับผมนะ แต่ว่ายิงช้ากว่านั่นเอง ผมที่ความเร็วนะ ยิงกระหน่ำไปเลย อ๋อ อยู่นี่เอง เอ้า ก็งงตั้งนาน อ๋อ รู้แล้ว ก็นึกว่ายิงจากข้างบน ผมนึกว่ายิงมาจากข้างบนนั่นเนี่ย ก็มองตั้งนานที่แท้อยู่บนต้นไม้ โห มองตั้งนาน มันยังจะมาอีกเหรอฮะ ไอคนบนต้นไม้เนี่ย โอ้ไม่โดนสักนิดเลย แตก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  ผมโดน sniper แต้มก็พอนำได้อยู่นะ พอได้อยู่นะ แต่ว่าต้องเอาชนะให้ได้นะ ไม่รู้ปืนพกเนี่ยจะเกี่ยวทำไม แตกหนึ่ง หล่นไปสิ เอ้ยศัตรูลงมา ก็แตก อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ก็นึกว่าเพื่อน เมื่อกี้เห็นลูกศรอยู่ข้างบนน่ะ ก็นึกว่าเพื่อน โอ้โห คะแนนต่างกันลิบลับเลยนะฮะ มา ต้องเล่นให้สนุก ถล่มมันเลย โอเค ไม่เป็นไร โอเคนะฮะ เท่านี้ก็ quest ทั้งสามก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือจะพูดง่ายๆคือ quest ทั้งหมดของโทนี่สตาร์ค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหมฮะ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ นี่เลยได้มาแล้ว อ๋อเป็นไงอย่างเท่เลย อย่างเท่เลย ดูหน่อยสิ ก็เข้ากันดีนี่ แต่มันดูไม่สมส่วนนะเนี่ย ถ้ามองจากตรงนี้มันดูเข้ากันนะ แต่ว่า พอดูแต่ด้านข้างอะ มันเหมือนมีอะไรหลุดออกมาไม่รู้อะโอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าไอ้ skin เงินน่ะมันจะมาจากไหน เออ นี่นะฮะ สมก็คือตอนแรกอ่ะมันจะ หรือถ้าอยากถ้าอยากจะหาง่ายๆคือกดตรงนี้ไอ้ตรงไอ้ตรงรูปสายฟ้าเนี่ย คือไอ้เจ้าพวกเนี้ยมันจะไม่ขึ้นให้เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันจะไม่ขึ้นให้เราแบบดูนะ ถ้าเราเวลยังไม่ถึงหนึ่งร้อยอ่ะ เห็นไหมครับพอผมเวลถึงหนึ่งร้อยปุ๊บมันจะมีไอ้เจ้าพวกเนี้ย ไอ้พวก skin เงินเนี่ยโผล่มาโอเค นี่นะการที่เราจะได้ก็ต้องแบบมีเลเวลตามที่มันบอกนะเนี่ยเลเวลร้อยห้ามากสุดก็ร้อยสี่สิบนะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้อย่าลืมกดกระดิ่งช่องผมด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย